สวัสดีครับ ผมนัทนะครับจาก Curator วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จัก Collaboration ระหว่าง Nike กับแบรนด์ Diamond Supply กันนะครับ ที่เรารู้จักกันในชื่อ Tiffany นั่นเอง สำหรับแบรนด์ Diamond Supply นะครับ ก็เป็นแบรนด์สเก็ตบอร์ดฝั่ง LA ที่หลายๆคนรู้จักกันในปัจจุบัน คือแบรนด์นี้ถูกก่อตั้งโดย Nicholas Hershey นะครับ หรือที่หลายๆคนรู้จักในชื่อว่า Nick Diamond ก็คือผู้ก่อตั้ง Diamond Supply นั่นเอง โดยแบรนด์นี้ถูกก่อตั้งครั้งแรกในปี 1998 อยู่ที่ซานฟรานซิสโก คือตัวนิกบอกว่าในช่วง 1998 อ่ะ ตัวเขาอ่ะทำพวกเหมือนอุปกรณ์สเก็ตบอร์ดขาย คือยังไม่ได้แบบเป็นแบรนด์จริงจังมาก แต่พอเหมือนว่าในปี 2000 ตัวนิกเองได้ย้ายไปอยู่ที่ LA เขาก็เริ่มทำแบรนด์ฝากขายครั้งแรกที่ร้าน Girl Skateboard อยู่ใน LA แล้วผ่านมาเวลา 5 ปี คือแบรนด์นี้ก็เริ่มมีชื่อเขาก็ทำแบบเสื้อผ้าทำพวกอุปกรณ์สเก็ตบอร์ดเป็น full collection มากขึ้น เขาโดดเด่นมากๆในเรื่องของ quality และเรื่องของดีไซน์ที่แบบโดดเด่นไม่เหมือนใครในช่วงนั้น พอปี 2005 เนี่ยคือจุดเริ่มต้นสำคัญของแบรนด์ Diamond Supply นั่นก็คือการที่ Nike ได้จับมือกับ Diamond Supply ปล่อยรองเท้ารุ่นพิเศษออกมารุ่นหนึ่ง นี่นะครับรองเท้าที่ถูกผลิตออกมาในปี 2005 นั่นก็คือ Nike SB Dunk Low Diamond Supply หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Dunk Low Tiffany นั่นเอง หลายๆคนสงสัยว่า เฮ้ยทำไมถึงชื่อ Tiffany เพราะว่าจากที่เล่ามามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Tiffany เลย นั่นก็เพราะว่าทาง Diamond Supply ได้เลือกใช้สีรองเท้าที่เป็นสีเขียวมิ้นท์ซึ่งมันเหมือนกับแบรนด์ Tiffany & Co มากๆ แต่ว่าทาง Nick Diamond เนี่ย เจ้าของแบรนด์ Diamond ก็เคยออกมาบอกว่า เฮ้ย มันไม่ได้เกี่ยวกับ Tiffany เลย เราไม่ได้ตั้งชื่อ Tiffany แล้วเราก็ไม่ได้สนใจ Tiffany ด้วย แต่เขาต้องการแค่อยากทำรองเท้าสีเฉดใหม่ๆ ที่มันไม่เหมือนใครที่มันไม่ซ้ำใครไม่จำเจนั่นเอง แต่ว่าด้วยความที่สีติดตาและเป็นเอกลักษณ์ในช่วงนั้นไม่มีรองเท้าสีนี้ออกมาด้วย ก็จึงทำให้หลายๆคนเรียกมันว่า Nike Dunk Tiffany นั่นเอง ซึ่งรองเท้าคู่นี้ถูกวางขายในปี 2005 ช่วงเดือนสิงหา มันออกมาในราคา retail เพียง 65 เหรียญดอลลาร์ หรือประมาณ 2,300 บาท 2,400 บาทประมาณนี้ ซึ่งราคา resale ปัจจุบันสำหรับ deadstock เท่านั้นนะครับ คือย้ำเลยว่า เอ้ย ราคานี้มันเอาไว้ดูได้เฉพาะมือหนึ่ง เพราะว่าด้วยความที่รองเท้ามันถูกผลิตออกมาแบบ 10 กว่าปีแล้ว มันทำให้การที่จะหามือหนึ่งอ่ะ มันหายากเป็นพิเศษ สภาพกิ๊บๆมันแพงเป็นพิเศษเหมือนกัน จึงทำให้ราคา ที่ถูกขายหรือราคาที่ตั้งขายในตอนนี้ทางแอป ไม่ว่าจะเป็น Goat ไม่ว่าจะเป็น StockX หรือ eBay ราคาคู่นี้อยู่ประมาณถึง 3-4 พันเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 100,000 บาท คือแต่ถ้าเราลองดูกันดีๆด้วย detail ของรองเท้าคู่นี้ มันถูกใส่มาด้วย หนังที่ปั๊มลายจระเข้ ลึกมาก คือลึกทำให้ความคมชัดของมันแบบ มันสวยมากๆเลย แล้วก็ตัดด้วย swoosh ที่เป็น swoosh metallic สีเงิน แต่อาจจะแบบไม่ metallic มาก แต่เราบอกไว้ก่อนนะ คู่นี้มันถูกเปลี่ยน swoosh มาแล้ว เนื่องจาก swoosh เดิมอ่ะมันพัง จึงทำให้เราต้องเปลี่ยน swoosh มัน แต่ว่ามันก็ยังคงความสวยไว้เหมือนเดิม แล้วก็ใส่ detail ของ diamond ไว้ที่ลิ้น เราต้องบอกไว้ก่อนว่ายุคสมัยก่อน หลาย ๆ แบรนด์ที่มีเอกลักษณ์มีโลโก้เฉพาะตัวก็จะพยายามใส่โลโก้หรืออะไรไว้ในตัวรองเท้ามากประมาณหนึ่งในช่วงนั้น และนี่ก็คืออีกหนึ่งคู่ที่หลาย ๆ คนมองว่ามันคือ the best of all time ของ Nike SB นั่นเอง เดี๋ยวเราพามาดูคู่ต่อไปกันดีกว่า หลังจากปี 2005 แล้ว Nike ก็ได้กลับมาทำกับ Diamond Supply ในโมเดล Nike SB อีกครั้ง แต่ในรอบนี้มาในโมเดล Dunk High SB นั่นก็คือเจ้าคู่นี้นี่เอง ซึ่งคู่นี้เรียกได้ว่าเป็น Nike Dunk Tiffany คู่แรกที่มีวางจำหน่ายในประเทศไทยด้วย คือเราต้องย้อนกลับไปในปี 2014 รองเท้าคู่นี้ถูกปล่อยออกมาตอนปี 2014 และวางจำหน่ายที่ร้าน P-Diw 2 สาขา นั่นก็คือ P-Diw สาขาสยาม และ P-Diw สาขาเชียงใหม่ ซึ่งถูกขายโดยกติกา First Come First Serve หรือการต่อแถวนั่นเองมาก่อนได้ก่อน ซึ่งทั้ง 2 สาขาเชียงใหม่และสยาม มีการต่อคิวข้ามวัน ถ้าเวลาเราจำไม่ผิดเป๊ะๆน่าจะคิวแรกน่าจะมาสักประมาณเที่ยง ของวันก่อนวันขาย 1 วันนี่ก็คือการข้ามคิวเพื่อรอซื้อรองเท้าคู่นี้ โดยตอนนั้น ที่ถูกวางขายในไทย ราคา retail อยู่เพียง 3,990 บาท ซึ่งราคาตอนนี้อยู่ประมาณ 10,000 ถึง 20,000 บาทสำหรับ deadstock หรือมือหนึ่งนั่นเอง โดยแต่คนก็มองว่าเฮ้ยมันไม่สูง มากแบบตัวแรกใช่ เพราะด้วย detail ตอนนั้นอะรองเท้าคู่นี้ออกมาถูกคนว่าถูกคนล้อประมาณนึง เราลองสังเกตดีๆ ตัวปั๊มหนังที่เป็นลายจระเข้ เฮ้ยมันดูสวยก็จริงแต่มันจะไม่ลึกมันจะไม่ คมเท่ากับตัว Dunk Low มันเคยถูกล้อไว้ว่าเฮ้ยนี่มัน Tiffany ปลอมหรือเปล่า เพราะว่าด้วยยุคนั้นนะครับ ตอนที่ Dunk Low มันมีของปลอมอะ ตัวของปลอมอะมันปั๊มลายประมาณนี้เลย คือมันไม่ปั๊มแบบคมชัดเท่าตัวปกติ แต่พอตัว High ออกมา มันดันทำตัวปั๊มอะบางเหมือนของปลอม มันก็เลยถูกแซวในช่วงนั้นเหมือนกัน ซึ่งถ้าใครอยากได้ตัวเนี้ยเอ้ยมองว่าราคามันไม่สูงมากมันจับต้องได้เลยรู้สึกว่าแนะนำนะเพราะว่าคู่สีที่ใช้มันยังเป็นคู่สีเดียวกับตัว Low เหมือนเดิม ซึ่งพอถัดมาอีกในช่วงปี 2018 ก็คือผ่านมาอีก 4 ปี Nike กับ Diamond Supply ก็กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง รอบนี้กลับมาใช้โมเดลที่หลายๆคนคิดถึงนั่นก็คือ Nike Dunk Low SB นั่นเอง นี่เป็น Nike SB Dunk Low ที่ออกมาในปี 2018 ทาง Diamond Supply เลือกใช้สีดำล้วน แต่ตัดด้วยสีเชือกที่มาเป็นสีหลักก็คือสี Tiffany เหมือนเดิม แล้วก็แต่ว่าตัวนี้มีลูกเล่นก็คือ swoosh ที่เห็นมันสามารถถอดออกได้มันเป็น strap สามารถเปลี่ยนหรือให้เราปรับ อาจติดเหลื่อมเพื่อเล่น detail ด้านในก็จะเป็น ตีนตุ๊กแกที่เป็นสีมิ้นท์นั่นเองที่เป็นสีเอกลักษณ์ แล้ว detail ด้านหลัง เนื่องจากตัว swoosh ที่มันสามารถปรับได้ถอดได้ มันจึงทำตรงเนี้ยให้เปิดได้เพื่อเอา swoosh ออกเลยมีการทำ detail ปัก ไว้ว่า Diamond ไว้ด้านใต้เพื่อเป็นลูกเล่นของเท้าคู่นี้อีกด้วย อีกหนึ่งจุดที่เพิ่มความพรีเมียมให้รองเท้าคู่นี้นั่นก็คือ ตัวหัวเชือกของรองเท้าคู่นี้หัวจะเป็นวัสดุโลหะที่แบบดูแล้วมันดูพรีเมียมมากขึ้น แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ Diamond Supply ก็ยังเก็บ detail หนังจระเข้ลายหนังจระเข้เอาไว้เหมือนเดิม ถึงจะเป็นสีดำล้วน โดยรองเท้ารุ่นเนี้ยในตอนนั้นอ่ะมันไม่ได้ออกมาแค่สีเดียวในปีนั้น 2018 มันออกมาทั้งหมด3สีก็คือสีดำล้วนแล้วก็มีสีขาวแล้วก็มีสีเหลือง สีเหลือง หลายๆคนอาจจะเฮ้ยดูทำไมมันหลุดออกมามันถูกผลิตออกมาเป็นพิเศษครับสำหรับรองเท้าสีเหลืองคู่นี้นั่นก็คือมันเป็น Tiffany F&F นั่นเอง คือหลายๆคนอาจจะแบบไม่ได้เรียก มันว่า Tiffany แหละมันจะชื่อ Yellow Canary เพราะว่ารองเท้าตัวรองเท้ามันเป็นสีเหลืองแบบเหลืองทั้งหมดเลย มันออกมา ในปีเดียวกันช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ถูกประกาศว่าจะวางจำหน่ายแบบ Exclusive ที่งาน CompexCon ในอเมริกา ในช่วงนั้น แต่สุดท้ายแล้ววันจำหน่ายวันแรก ถ้าจำไม่ผิดกติกาน่าจะเป็น raffle ในงาน วันนั้นเกิดจลาจลกันเกิดขึ้น เพื่อรองเท้าคู่นี้ทำให้วันแรกของงานถูกยกเลิกการขายโมเดลนี้ไป ส่วนวันที่ 2 กลับมาอีกครั้งก็รู้สึกว่าเหมือนจะเข้มงวดในกติกามากยิ่งขึ้น เหมือนพยายามจะดูแลให้ดีมากขึ้น แต่สุดท้ายก็เกิดจลาจลเหมือนเดิม เพราะรองเท้าคู่นี้มันไม่ได้ผลิตมาขายทั้งหมด แต่มันถูกส่งให้เพื่อนฝูงเซเลบริตี้หรือคนใกล้ตัวของทางแบรนด์ Diamond Supply ด้วย และรองเท้ามันผลิตออกมาทั้งหมดเพียง 250 คู่ทั่วโลก นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหลายๆคนต้องการหลายๆคนอยากได้รองเท้าคู่นี้มาในครอบครอง สุดท้ายแล้วหลังจากวันที่ 2 ที่ยกเลิกการขาย Diamond ก็ได้ขนรองเท้ากลับ และหลังจากนั้นเราก็ไม่เห็นการวางจำหน่ายของรองเท้าคู่นี้อีกเลย เขาอาจจะมีการจำหน่ายที่ร้านหรือจะจำหน่ายทางใดเราก็ไม่ชัวร์ แต่สุดท้ายมันไปอยู่ในมือทั้ง resale collector หรือแม้แต่เซเลบริตี้ต่างๆ มากมาย จึงทำให้รองเท้าคู่นี้ ประกาศวางจำหน่ายอยู่ราคา 100 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 3,000 กว่าบาทเกือบ 4,000 แต่ราคา resale อยู่ประมาณถึง 5,000 ถึง 8,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 2-3 แสนบาทเลยทีเดียว นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เราเอามาฝากกันสำหรับการร่วมงานกันระหว่าง Nike และ Diamond Supply หรือทำให้เราได้รู้จักชื่อว่า Nike Tiffany ที่ไม่ได้ร่วมงานกับแบรนด์ Tiffany & Co นั่นเอง ถ้าใครชอบรายการประมาณนี้หรือใครชอบอยากรู้จักอยากรู้ข้อมูลรองเท้ารุ่นไหน หรืออยากชมรีวิวอะไร สามารถคอมเมนต์มาได้ และถ้าใครถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ